ปีนี้แบบเป็นโปรเจกต์ตั้งแต่ต้นปีเลยมีโปรเจกต์ยาวๆเลยใช่ไหมครับพี่ลีขาสำหรับเรา
ใช่ครับผมก็มีทั้งซีรีส์ทั้งภาพยนตร์นะครับครับ
อืมอืมต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับปีนี้เราต้องลุยงานหนักเลย
มันก็ มันก็เหมือนเดิมนะครับมันก็เตรียมตัวอ่านบทเตรียมตัวเข้าใจบททุกอย่างเหมือนเดิมนะ
อืม อืมจะต้องมีฟิตร่างกายแบบเป็นพิเศษไหมกับการที่จะรับบทต่าง
อ๋อ ก็ถ้ามีเวลาผมก็อยากฟิตร่างกายครับ
ๆเออ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้แบบงานแน่นจนไม่มีเวลาเลยเหรอ
นิดนึงฮะช่วงนี้นิดนึงครับ
อืมอ่ะเอา7 วันออกกำลังกายกี่วันครับคุณลี
ตอนนี้น้อยมากฮะตอนนี้ไม่
7วัน
เออ
ถึงครึ่งชั่วโมงฮะต่อ7 วันนะฮะ ครับ
ไม่ครึ่งชั่วโมงภายในวันหนึ่ง
เต็มที่ก็เดินขึ้นลงบันไดแค่นั้นแหละครับ
เออ
ฮะ
เราไม่ใช่สาย healthy เหรอยังไงคุณลี
ช่วงนี้มันค่อนข้างหิวนอนนะครับ มันค่อนข้างกระหายการนอนมากอะใช่บางทีแบบเลิกงานดึก
อ๋อ
แล้วก็ ไม่มีเวลาจริงๆก็ต้องนอนช่วงนี้กินนอน
อืม กินนอนอย่างเดียวเลย
เยอะฮะถ้ามีเวลาก็จะมี <laughs> วิดพื้นบ้างซิทอัพบ้างนะแต่ว่าน้อยมากส่วนใหญ่ก็จะเหนื่อยแล้วหลับไปซะก่อน
อืม อืม อย่างผมงานหนักนี้มีผลส่งผลต่อสุขภาพบ้างไหมครับพี่ลีครับ
ก็ผมว่า น่าจะมีนะผมค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องกับเวลาในการกิน ก็จะมีโรคกระเพาะ
อืม
มี
อืม
อ่อนได้วะ
ได้
<laughs> ถ่ายเหลวอ่ะ
อ่า
อ่
ว่าถ่ายเห
ใช่
า
ลวถ่ายเหลวบ่อย
ใช่ เออ
อ๋อ
อย่างนี้มันเป็นจริงจังถึงต้องเข้าไปหาหมอไหมหรือว่าแบบ
ก็ล่าสุดที่ไปมาก็อาหารเป็นพิษครับ
อ่าฮะ
ก็จะมีปัญหาผมกินเผ็ดไม่ได้ไงแต่บางทีเราไปทำงานนอกเราก็เลือกกินไม่ค่อยได้อะ
เป็นผลช่วงนี้ดูซูบลงปะ
ค่อนข้างสวิงครับพอแบบน้ำหนักกำลังขึ้นมาเอาอีกแล้วท้องเสียอีกแล้ว
อ่าอ่า
อืม
อะไร
อ่าอ่า
อืม
ก็หายไปอีกละอย่างเงี้ยครับ
คุณหมอวินิจฉัยยังไงบ้างฮะกับการโรคในกระเพาะหรือยังไง
หมอก็วินิจฉัยตามอาการนะแล้วก็บอกว่า <laughs> กินอะไรระวังด้วย ครับ
มันเกี่ยวกับที่เราพักผ่อนน้อยไหมหรือว่า
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะแต่เมื่อก่อนก็ไม่ได้ค่อนข้างไม่ได้ที่หนักขนาดนี้อะตอนนี้มันค่อนข้างหนักนิดนึงนะ
ไม่เป็น
อืมมัน
แต่เรื่องอาหารการกินนี่คือเราก็ เออเลือกใดๆใช่ไหม
ต้องระวังนะ เผ็ดเปรี้ยวอะไรเงี้ย
อ่าตัดไปเลย
ใช่ก็จะมีปัญหาครับ
แล้วช่วงนี้อาหารที่กินคืออะไรอะเมนูอะไรอะถ้ากินเผ็ดเปรี้ยวใดๆไม่ได้แล้วอาหารที่กินเลย
อะไรนะ อาหารเด็กครับ <laughs> อาหารอ่อนๆนะครับก็
เออ
กินอาหารอ่อนๆเยอะครับช่วงนี้
อ๋อนี่ใกล้จะวันเกิดแล้วนี่ใช่ไหมอีก2
ครับผม
วัน
30แล้วฮะ
เออ
เออเข้าสู่ 30
เลขสามมันไม่ได้น่ากลัวหนู
<laughs> ไม่ได้น่ากลัวใช่ไหมทุกคนน่าจะผ่านแหละผมว่า
เออได้ไงวัน
เลข เลขสามขึ้นเลขสามสำหรับคุณรีเป็นความรู้สึกมัน feel ไหนฮะถาม feel หน่อย
ผม ผมว่ามันเร็วนะ
อืม
มันเร็วเคยเตรียมตัวตั้งแต่ตอนอายุ20แล้วว่าวันหนึ่งเราก็ต้อง30
อืม
แล้วเราจะทำตัวยังไงดีตอนที่เราอายุ30ตอนนี้ก็เริ่มคิดว่าตอนนั้นน่ะตอน20มันเป็นตอนที่รู้สึกว่ามันคือวัยรุ่นนะ เราก็จะเป็นวัยรุ่นเต็มตัวในตอนวัย20กว่าแล้วพอวัย30มันเป็นเรื่องของวัยที่เราต้องสร้างตัวสร้างอนาคตแล้วก็ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเทไปในทางวัยกลางคน ต้นๆครับ
อืม คิดว่า30ยังแจ๋วยังใช้กับคุณลีได้ไหม
ก็ผมว่า40ผมยังแจ๋วอะ
โอ้ <laughs> อ่ะอย่างวัย30วางแผนตัวเองไว้ยังไงบ้างคะ
ก็เป็นผมคิดว่าวัย30เนี่ยจะเป็นวัยที่ผมมาโฟกัสตัวเองมากขึ้นแล้ว
อืม
จะเริ่มมองเรื่องแบบธุรกิจเรื่องอนาคตเรื่องงานในอนาคตในเรื่องของ รายได้หรือว่าอะไรทุกอย่างก็จะค่อนข้างจริงจังกับมันครับผม
ปีนี้มันพิเศษยังไงบ้างไหมอ่ะ
อะไรนะ
ปีนี้เรารู้สึกว่ามันพิเศษยังไงบ้างไหม
หมายถึง
เขาด้วยความที่วันเกิดปีเนี้ย30เนี่ยมันพิเศษยังไงกับเราบ้าง
มันพิเศษทุกปีสำหรับผมอยู่แล้วนะวันเกิดใช่ครับ
ของขวัญตัวเองล่ะมีเล็งอะไรไว้ไหม
จริงๆก็อยากได้เยอะเหมือนกันนะ แต่ก็อะแม่บอกประหยัดก็ประหยัดก่อน
เออ
อืมสิ่งที่
ครับ
เออ
อยากได้ก็คืออะไรคะที่บอกแม่บอกแม่ต้องเบรกเลยอ่ะ
เออลองว่า
แม่
ของใหญ่เหรอชิ้นใหญ่เหรอ
ชิ้นใหญ่เหรอหรือยังไง
ใช่ก็ของชิ้นใหญ่ของมีราคานิดนึงนะแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นบ้านเป็นอะไรอย่างงี้ก็มอง
เออ อ่าฮะ
ของเล่นผู้ชาย
อ่า
ของเล่นผู้ชาย
แต่เราตอนนั้น 30
คืออะไรอ่ะ
อ่า
ใช่ก็มีรถมีนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยก็ของเล่นผู้ชาย
อ๋อ
อ่าฮะ
แล้วบอกซื้อกีตาร์อีกแม่ก็บ่นอีก
เออเออเออ
แต่นี่คุณแม่เบรกไว้เลยว่าหยุดก่อนเลยเหรออย่างเงี้ย
หยุดก่อนหยุดก่อนเพราะว่าเรื่องแบบเศรษฐกิจด้วยเรื่องอะไรด้วยเราก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นยังไงแล้วแบบ2-3 ปีที่ผ่านมาก็ผลกระทบจากโควิดค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็เลยขอเก็บเงินก่อน
ใช่ครับ
ต้องไปเก็บตังค์ก่อนเหรอคะอย่างเงี้ย
แม่ก็พูดอย่างนี้มาทุกปีนะฮะ พูดมาจะ10
เออ
ปีแล้วก็เก็บอยู่นั่นแหละ
เออ
ครับ
เออ
แปลว่าเราอาจจะแบบจริงจังเรื่องการเก็บเงินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขา
เออ
ใช่ครับใช่ตลอดมาก็เก็บอยู่แล้วอะแต่ว่าตลอดมาเก็บแบบไม่ได้วางแผนอะไรตอนนี้ก็ต้องวางแผนว่า
อืม
เราเผื่อไว้สำหรับธุรกิจในอนาคต
เล็งอะไรไว้ธุรกิจ
อะไรก็ได้ครับ
<laughs> คือขอให้มีแต่
อะไรก็ได้ฮะ
เดี๋ยว
ยังไม่รู้ว่าคือ
ใช่ใช่ใครมี
อ๋อแค่วางไว้ว่าอยากมี
อะไร
ใช่ครับแล้วพี่มีอะไรดีๆพี่ก็บอกผมนะ
ธุรกิจ เออหลายคนเขาแบบหันตัวแบบร้านเปิดร้านอาหารใดๆเรา
ธุรกิจ
เออ
มีในหัวไหมหรือยังไง
มีคือผมมาวางแผนกับพี่สาวเอาไว้แล้วพี่สาวไปอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็ไปทำพวกแบบ
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า เปิดร้านอาหารเนาะ
เกี่ยวกับ เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับร้านอาหารอะไรเงี้ยก็มองว่า
อ่าอ่าอ่า
ถ้ามันกลับมานะ
ถ้ากลับ
ถ้ามันจะกลับมาอยู่กับน้องนะ
เออ
ก็คงมาทำธุรกิจอะไรด้วยกันครับ
อ่า แต่ยังไม่ได้คุยกับพี่สาวใช่ไหม
ก็คุยแล้วมันก็บอกว่ามันจะกลับมาหลายปีแล้ว
แต่ก็ยัง
เออ
แต่ไม่
ไม่ได้กลับมา
<laughs> แต่ก็ยังไม่ได้กลับ
มา
แล้วเราไม่มีแผนที่จะบินไปหาเขาบ้างเหรอคะ
ไม่มีเวลาได้ไปพักผ่อนขนาดนั้นอยากไปเหมือนกันนะ
ก็คือเอาง่ายๆว่าอยากถ้าพี่สาวกลับมาก็ให้พี่สาวดูแลเต็มตัวอะไรประมาณนั้น
ใช่ ใช่
เออแต่ปีนี้เราปีชงไม่มีใช่
ไม่นะครับว่าปีนี้รวยนะฮะ
อ๋อเหรอ
ล่าสุดก็ซื้อหวยแล้วครับครับผม
ถูกหวยหรือเปล่าจะถูกหวยหรือเปล่าวันนี้
วันนี้ก็อยากถูกนะฮะ
<laughs> พรุ่งนี้เหรอ
<laughs> อ่า พรุ่งนี้เหรอหรือวันนี้
พรุ่งนี้
ถูกแล้วไม่ถูกแล้วยังไม่ถูก
วันนี้เขาไม่
อ้าว
จำวันไม่ได้ไม่ถูกแล้ว
ออก พรุ่งนี้วันนี้เขาหยุด
ทำไมหยุดทำไม
วันครู
อ๋อ
อ๋อนึกว่าวันนี้
อ๋อวันครูอ๋อ
อ๋อแต่ซื้อลอตเตอรี่แล้วเหรอ
อ๋อ โทษครับครูครับโทษครับ
ตอนนี้คือลุ้นแล้วใช่ไหม
อ่ะ
คือลุ้นวันนี้แล้วใช่ไหมโอ้
ลุ้นแล้วลุ้นแล้ว
อ่า
เคยมีดวงถูกหวยอย่างนี้บ้างไหมฮะลี
เออโชคลาภอย่างนี้เหรอ
ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ผมค่อนข้างที่จะซื้อทั้งปี
อ่าฮะ
ไม่ถูกเลยนะเฉียดไปเฉียดมาฮะ
อืม
เออ
ดวงใกล้ๆแล้วหรือเปล่าหรือยังไง
ก็ต่อให้วันนี้ถูกหรือพรุ่งนี้ถูกก็ยังไม่ได้คืนทุนของปีที่แล้วฮะ
ปีนี้อาจจะเป็นปีของเราก็ได้นะลี
เออนะงานก็ปังตั้งแต่ต้น
ก็คือปีนี้เอาตามทุน
เออ
ปีเนี่ยนะเออ
<laughs> สาธุ
อยาก
เชื่อไหมเชื่อไหม
เชื่ออะไรครับ
มีความเชื่อเรื่องดวงอะไรแบบนี้ไหม
เชื่อครับเชื่อครับก็ค่อนข้างที่จะ
อ่ะเออ
เชื่อเรื่องดวงครับแล้วก็มูเยอะอยู่ครับ
เออ
หมอดูเขามีทักอะไรเราเป็นพิเศษในปีนี้ครับลี
ทักอะไรเป็นพิเศษเขาก็ชอบทักว่าให้ระวัง ระวังเพื่อนรอบตัวคนรอบตัวคน
ยังไงยังไง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
บริวารเหรอ
ไม่น่าใช่บริวารนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คนรอบข้าง
คนรอบข้างคนรอบข้างว่าอาจจะโดนนินทาลับหลังโดนว่าโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ว่ามันก็เรื่องปกตินะ
อ่าฮะ
อืม
ผมว่าด้วยนิสัยของผมก็คงโดนอยู่ตลอดอยู่แล้วแหละก็
เออแต่เหมือนเป็น
อืม
feel แบบอาจจะแบบอาจจะทำให้เราเดือดร้อนใดๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบแต่ว่าถ้าเรื่องนัดเพื่อนแล้วเทนี่ผมบ่อยครั้งอยู่แล้วไงแล้วก็โดนตลอดอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยได้รู้สึกว่าแบบมันรุนแรงอะไรขนาดนั้น
พอโดนทักแล้วมันรู้สึกเสียวๆสันหลังบ้างไหมเอากันโอ้ยอาจจะโดนเพื่อนแทงข้างหลังอย่างนี้อย่างเงี้ย
หวั่นหวั่นไหม
แล้วก็จะทำให้รู้สึกว่า มองคน นานกว่าเดิมนิดนึง
ระวังมากขึ้น
ระวังมากขึ้นนะเวลาจะพูดอะไรกับใครก็ต้องเล็งก่อนว่าแบบ
พูดได้แค่ไหน
เชื่อได้ปะวะอะไรเงี้ย มันจะทำร้ายเราปะวะ
<laughs> ต้องใช้จิตวิทยาเขาช่วยอีกเหรอลี
ใช่ใช่ใช่
เออ เพื่อนเราแต่ละคนก็แสบเหมือนกันนะ
ก็มีบ้างก็แสบ ฮะ
เขาแนะนำวิธีแก้เคล็ดต่างๆไหมว่าจะต้องทำยังไง
เขาบอกแต่แบบให้ผมระวังแล้วก็ให้ไปทำบุญนะแต่ผมก็ทำบุญบ่อยอยู่แล้วทำบุญเรื่อยๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่เมื่อวานไปหาน้องวัวเฉยไม่ได้ไปถ่ายโคม
ใช่ด้วย
ได้
เรา
แต่ตั้งแต่ต้นปีมาก็ยังไม่เจอนะกับแบบเหตุการณ์ที่เป็นหมอดูทัก
ได้ เออยังไม่เจอครับหรือว่าไม่ค่อยได้เจอคนอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเพื่อนนัดเยอะมากนะตั้งแต่ต้นปียังไม่ไปเลยสักงาน
ที่ไม่กล้าไปเจอเพื่อนเพราะว่ากลัวหรือเปล่า
ก็ด้วย
เออ